สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม One Night at Flumpty's 3อีกเช่นเคยผมนะ วันนี้เราก็จะมาลองโหมด Hard Boy Mode หรือว่าไข่ต้มหนักอีกเช่นเคยครับผมนะ ดูซิว่าผมจะผ่านได้ไหมครับผมนะ คือเรารู้หมดแล้วแหละว่าต้องเจอกับอะไรบ้าง ประเด็นก็คือถึงจะรู้มันก็ยังยากอยู่ดีไม่รู้จะผ่านยังไงครับผมนะ โอเคก็มาลองกัน ถ้าผมพูดจาอะไรแปลกๆ ปากเบี้ยวๆขออภัย ผมเพิ่งมาถอนฟันมา มันยังเจ็บอยู่เลยเนี่ย ถอนสองซี่ด้านซ้าย เจ็บชิหาย <laughs> นั่น แล้วเปิดมากูก็โดนเลย มึงรีบเหรอไอ้แสบเอ้ย เปิดมาก็โดนแล้ว คือมัน distract ผมมากครับผมนะ ไอ้ฟันที่ถอนไปเนี่ยแม่ง คือสอนไม่สอนทุยถอนฟันกรามด้วยไง มันคือฟันที่อย่างลึกที่สุดที่อยู่ในกรามด้านในสุดครับผมนะ ดังนั้นแม่งก็เลยค่อนข้างที่จะเอาเรื่องนิดนึง ผมนี่กินอะไรหลายๆอย่างไม่ค่อยได้เลยผมนะ บอกตามตรงค่อนข้างจะ ทรมานเหมือนกัน <laughs> มันอย่างนั้นเลยพี่ใช่ การทำฟันไม่เคยเป็นเรื่องสนุกครับผมนะ ตั้งแต่ที่ผมไป หาหมอฟันครั้งแรกในรอบ 30 ปีไม่เคยไปมาตลอดชีวิต พอไปปุ๊บก็เริ่มจะชินไงก็เลยลองไปเรื่อยๆดูอะไรแบบนี้ผมนะไม่ได้กลัวเหมือนกับที่เคยมา 30 ปี <laughs> พอได้ไปทีนึงแล้วมันก็รู้สึกว่ามันธรรมดาผมนะ มันไม่ได้ถึงตายอย่างที่คิด <laughs> ถามว่ามันเจ็บไหมมันก็ยังเจ็บอยู่ดีอะ <laughs> แหมเอ้ย แต่ถ้าเกิดใครที่กลัวเจ็บไม่อยากเจ็บอะไรก็ อาจจะต้องทำใจนิดนึงเขาให้ยามาแหละยาแก้ปวดอะไร แต่ว่าถามว่าช่วยได้ไหมมันก็ได้นิดนึง จริงๆผมปากผมเบี้ยวมากพูดจาไม่ค่อยชัดต้องขออภัยผมนะ คิดอยู่เหมือนกันว่าจะพักการทำคลิปจนกว่ามันจะหายปวด คือแต่ก่อนที่ทำมาอย่างรอบนู้นถอนซี่หนึ่งแล้วก็ขูดหินปูนไม่เคยขนาดนี้ไง คือรอบนี้นี่แบบโหมันปวดมากเลย <laughs> มันดึงหนักเกินอะไรแบบนี้ ไอ้นี่มันก็ดักอยู่นั่นแหละอันนี้ก็จะมาจะว่าไปผมว่า what the fuck กูลืมไอ้นี้ไปเลย <laughs> จริงๆเลยหัวมันแยกไม่ออกระหว่างเกมแล้วก็ฟันแล้วก็โอ้ย <laughs> แย่อะฟันผมแม่งดิสแทรกผมมากเลย คือเกมมันก็ยากอยู่แล้วยังต้องมานั่งเสียวฟันอีกโอ้ยปักหานเลย จะลืมไปเลยผมนะว่าไอตัวลูกตานี่อย่าลืมว่าห้ามดูกล้องนะต้องหันมาดูตัวลูกตารัวๆแบบนี้ แต่เพราะว่าเราต้องสับมาดูลูกตารัวๆดังนั้นบางครั้งก็เจอไข่ทองเล่น คือต้องรอบคอบตอนที่ปิดกล้องมาต้องให้ make sure ว่าไข่ทองมันไม่อยู่ ไอ้ไข่ทองนี่ทำผมเสียไปหลายรอบแล้วเหมือนกันไอ้ดนตรีที่เล่นอยู่ในคืนนี้ก็อย่างที่ผมโพสต์ไปภาคที่แล้วผมเนี่ยเป็นเพลงจากภาคมินิเกมภาค3หรือ4จะไม่ได้3แต่เหมือนจะโผล่ครั้งแรกตอนภาค2ก็เป็นเพลงที่ทำให้หวนคิดถึงเฟรดดี้สมัยที่เป็นภาคเก่าๆผมเนี่ย ตอนนี้มันพัฒนาจนขึ้นยานอวกาศหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าก็คิดถึงภาคเก่าๆเหมือนกัน ทำอะไรให้ ก็รอลุ้นอยู่ผมนะว่าภาคใหม่นี่มันจะเป็นประมาณไหน มันก็คงจะหนุกแหละแหมทำมานานขนาดนี้กราฟิกก็แลดูโอเค ประเด็นคือกว่าผมได้เล่นก็น่าจะเป็นปีหน้ามั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวดูก่อน ถ้าคอมมาไวก็เล่นไวผมนะผมก็รอเล่นแต่คอมนั่นแหละ รอดูว่าเวอร์ชันคอมมาตอนไหน เดี๋ยวผมพูดไปเนี่ยก็รู้สึกว่าเลือดแม่งหลักทะลักเนี่ย หมอบอกว่าถ้าเกิดว่าเลือดไหลก็กลืนกลืนไปเรื่อยๆผมนะผมนี่อร่อยเลยให้เดี๋ยว ถอยไปทีนึงก่อน อีกทีหนึ่งโอเค เมื่อกี้ตลกมาพอดีนะโอ้เกือบโดนแฮนมึง ไอ้จะมาแล้วโอเค ผมจะเอาสักครึ่งหลอดโอเค กลับมานี่ยังอยู่เต้าหู้ล่ะเต้าหู้อยู่ไหนเต้าหู้กำลังอยู่ตรงโน้นไอ้นี่มันมาแล้วนี่มาแล้วโอเคไปปุ๊บโอเค ไข่ทองต้องระวังโอเคเดี๋ยวรอมันไปยัง รอมันไปก่อนเต้าหู้เพิ่งอยู่นี่จะไปได้โอเค ให้ไวโอเคครับไม่มีตัวไม่มีลูกตางั้นเอาให้เต็มเลย เต้าหู้มาค่อนข้างช้าให้พูดตามตรง ดังนั้นน่าจะพอไหว เฮ้ย ลูกตาไม่มาเต้าหู้ก็มันก็ยังมาไม่ถึงเห็นไหม <laughs> แอร์เพิ่งจะเข้าไป อย่างช้าเลยเต้าหู้เต้าหู้เป็นตัวที่เราไม่ต้องระวังมากที่สุดแล้วมั้งผมว่า มันค่อนข้างจะช้ามาก มาแล้ว เสียวเนี่ยเสียวทุกทีเลยเวลากดแต่ตัวตลกเสียวว่ามันตัวตลกมันจะมาจังหวะเดียวเต้าหู้ถ้าทำงั้นทำอะไรไม่ได้เลย คือจะโกมากถ้าตัวตลกมาพร้อมเต้าหู้ไง กดทีเจอแม่งกูตายเลยแบบนี้ แบบที่แย่มาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน <laughs> คือมันมาเร็วแล้วมารัวกันเรื่อยๆผมนะทำให้ เรานี่ลำบาก ในการรับมือ ช่องแอร์เพิ่งไปใช่ไหมเพิ่งไปแหละ เพิ่งขึ้นมาเต้าหู้ก็เพิ่งไปโอเคเดี๋ยวจะหาทางไปตรงโน้นไอ้ไข่นี่ก็เปลี่ยนจุดเอ้ยเดี๋ยว ไม่โดนเหรออ๋อมันไปแล้วโอเค เมื่อกี้เผลอกดไปครับผมนะมันยังอยู่ดีนะเมื่อกี้มันไปแล้วโอ้โหฮะถ้ามันยังอยู่ที่ผมตายแล้วเมื่อกี้ โอเคครับ ไม่มีอะไรตามไม่มีโอเคช่องแอร์อยู่ตรงนั้นเต้าหู้ก็อีกนาน น่าใกล้ตี 3แล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนเฟสเป็นไข่เยอะๆผมเนี่ยตอนที่ไข่เยอะๆผมต้องห้ามเลิกลักห้ามหล่น ถ้าผมไม่หล่นผมคิดว่าผมน่าจะรู้วิธีรับมือแทบทุกตัวที่มีตอนนี้ เอาไปแล้วช่องแอร์โอเคครับ ลูกกระต่ายไม่มารอบนี้ ไฟกำลังมาเต้าหู้หายเต้าหู้อยู่กลางโอเคงั้นก็ เติมจนเต็มได้ไหม ไม่รู้นั่นมาอย่างฮึบหลบมาก่อนเสียวไฟแม่งมานั่นไงกำลังจะมาพอดีวู้เป๊ะอยู่เป๊ะอยู่ รำคาญฟันชิป <laughs> ตุกก็ทักกินนั่นแหละ <laughs> เมื่อไหร่มีตีสาวไว้ ถึงแล้วมั้ง มันก็สักพักใหญ่แล้วนะ เต้าหู้เอาเต้าหู้อยู่นู่นโอเค เอ้ยลูกตามมา ถ่ายไปทีนึงก่อนกลับมา แล้วคูดาวกล้องโอเคมันมาแล้ว แทงแล้วก็ยาวเลยลูกตาแม่จะอยู่แล้ว ทึบ ตี 3แล้วผมนะโอเคซ้ายขวาไหนมันอยู่ไหนตอนนี้ มองไม่เห็นอะไรเลยแปลว่ายังไม่มากันถ้างั้นตูก็ไปนี่ก่อน แม่งไงผมเผลอเสียวจะลืม ว่าตัวไหนทำอะไรบ้าง คิดว่าไม่น่าจะลืมนะ โอเคโพเชอร์มาแปลว่านี่กำลังจะมาโอเค เติมไฟแป๊บเสียงอะไร เสียง map เพิ่มขึ้นมารู้สึกเป็นเสียง map เพิ่มขึ้นมา และไข่ดำนั่นก็น่าจะเป็นไข่เหมือนกับไข่ทองของอันธรรมดา ดังนั้นถ้าเห็นมันก็พยายามอย่ากดกล้อง พยายามนะแต่ว่าถ้าเผลอก็ช่วยไม่ได้ ด้วยช่องแอร์มันจะมาเร็วเช็คช่องแอร์บ่อยๆหน่อย โอ้ยหายตกใจ โอเคตรงนี้กำลังจะมาข้างบน เนี่ยคืออันเนี้ยมันจะยากตรงที่เราจะมึนกับความเยอะของแม่ง คือถ้าเราไม่สะทกสะท้านสะเทือนกับความเยอะของมันก็คงไม่เป็นไร เสียแล้ววะ ยังไม่หายโอเคนี่กำลังจะมาโอ้มาแล้วฮึบปึ๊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 บ โอเคเฮ้ยเดี๋ยว cancel โอเคโปรเชอร์มาฉายโอ้โหแม่งมาพร้อมกัน2ตัวได้แน่โอเคอันนั้นหายไปแล้วเปิดปึ๊บ มันหายไปแล้ว ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีโอเคตรงไฟเป็นไงบ้างโอเคไปได้ ยาวไป เพราะว่าเพิ่งจะนั่น เดี๋ยวอย่าเพิ่งยาวมากมันน่าจะมามั้งโอเคมันจะมา นี่น่าจะไปแล้วปิดได้ไข่กลับไปยัง เช็คให้แน่ใจโอเค ไอ้ไข่ดำไม่รู้ทำอะไรได้นะจริงๆมันจะมาก็ปล่อยมันก็เลยกัน ตัวนี้ใกล้จะมาแล้วเตรียม exposure ตัวนี้ดูไฟโอเคหายไปแล้วจะมีตัว exposure มา อย่าลืมดูช่องแอร์กับตรงกลาง โอ้ชึบ เนี่ยอันนี้คือต้องรีบมากดนะผมนะไม่งั้นจะช้าไป โอเคตรงกลางตรงกลางผมบางทีผมจะลืมตรงกลางดังนั้นต้องห้ามลืมเอาเฮ้ยมาจากไหนเนี่ย ไม่ทันแล้วหาทำไงอ่ะ ก็คือถ้ามันเข้ามาแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> อันนี้คือถ้าเกิดมันเข้ามาคือมันจะวิ่งมาเลยนั้นทำอะไรไม่ได้มาก ตรงกลางโอเค นั่นไงไฟหายแล้วคือทำอะไรไม่ได้ไงก็มึงเข้ามาแล้วอ่ะให้กูทำไงอ่ะ <laughs> ช่องแอร์น่าจะมาแล้วมั้ง โอเคครับไปนู่นถ่ายนี่โอเค ตรงกลางตรงกลางน่าหายเหมือนกันแช่เลย เรียบร้อย ถึงแล้วมันต้องมา ก็คือมันโดนไปแล้วให้ทำไงอ่ะแล้วไข่ดำนี่คือยังไง door power ไม่มีอ๋อมันทำให้ door power เราไม่มีแล้วก็ตายเลยดิทั้งนั้นแล้วทำไงอ่ะ <laughs> ประเด็นคือแล้วให้กูทำไงครับ <laughs> โอ้ คือมัน restart ใหม่ไม่ได้ด้วยกดเลเซอร์อะไรก็ไม่ได้ ถ้าเกิดเผลอปล่อยแม่งเข้ามาแล้วคือแพ้เลย ผมจะโดนทางซ้ายทางขวากัด ถ้าเราหลบไปทางอื่นมันจะได้ป่าวะ อย่างตอนที่เราเห็นว่ามันไม่มาเนี่ยเราหลบไปทางอื่นแล้วเราไม่อยู่ตรงกลางเนี่ยอาจจะได้ปะ ถ่ายเล่นโอ้โหวัดดี ตัวเห็นแล้วแหละแต่ว่าทำอะไรได้โอเคไปแล้วปึ๊บ เวลาก็มึน แอบอยู่ตรงนี้นานๆได้ไหม กลับไปเดี๋ยวแม่งต้องหลอกกูแน่นอนเลยยังไม่มาอีกเหรอ เยอะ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 เอ้ยนั่นไงว่าแล้ว คือประตูมันพังไปแล้วคือก็จบแล้วอ่ะทำอะไรได้อ่ะ <laughs> To block the switch อย่าลืมว่า block switch จ้า จ้า <laughs> ลืมนิดหน่อยก็ไม่ได้ผมเมื่อกี้ไปไกลมากเลยนะเสียดายโดน ลืมไปคุมสวิตช์ ข้อเสียคือแม่งต้องมาเล่นใหม่หมดเนี่ยแม่ง <laughs> มันเป็นไปได้นะ ผมเชื่อว่าถ้าผมเล่นไปเรื่อยมันเป็นไปได้มันไม่ได้เหนือบากกว่าแรง แค่ต้องทำตัวให้ชิน ต้องกำหนดลำดับการรับมืออะไรแบบนี้ป้องกันนู่นนี่นี่แล้วเช็คให้แบบว่าเป็นสเต็ปไป วิ่งเล่น วางจัด ทำตัวให้ชินนะไข่ไอ้ไข่ดำมันคืออะไรวะ ผมเห็นมันเข้ามามันก็ไม่เห็นว่าจะทำอะไรเท่าไหร่ ผมกังวลในไข่ดำอะว่าผมผ่านทุกอย่างแล้วจะมาตายตอนท้ายเพราะไข่ดำเพราะตูไม่เคยรู้มันทำอะไรได้ <laughs> มันต้องมีสักอย่างแน่นอนโอเคมันมาแล้วปล่อยไป ตัวตลกกำลังมา ช่องแอร์หายแล้วเดี๋ยวเปิดตรงนี้ไปนี่ก่อนโอเคแชะนี่โอเคเรียบร้อยตายไม่มาตรงกลางเต้าหู้กำลังมาเต้าหู้เจนตันมัน แต่ว่าน่าจะอีกพักๆใหญ่เต้าหู้มันช้าอย่างที่รู้กันช่องแอร์เพิ่งจะไปดังนั้นโอเคไปได้ ผมทำให้เต็มเต้าหู้มันก็ยังไม่หลอกผมเลยมันช้าขนาดนั้นแหละผมว่า <laughs> ปึ๊บแล้วก็ถ่ายเลยแน่นึกแล้วต้องมาเสียวตัวตลกจริงจังหวะแบบนี้ทำเพื่อ <laughs> เช็คก่อนก็ได้มันช้าไม่ใช่เหรอ บางทีก็ไม่ค่อยแน่ใจไงมันจะมาเร็ว <laughs> มันจะเปลี่ยนจังหวะได้ยังไงจังหวะแม่งก็เหมือนเดิมตลอด ตอนนี้ลูกตาไม่โผล่ ตุ๊กตาบลีดนี้ <laughs> เกมนี้กดจมูกอะไรได้ไหมไม่เคยลองเลย เหมือนจะไม่ได้ เต้าหู้ก็อยู่ตรงนั้นช่องแอร์กำลังจะมาโอ้ชิปโอเคครับ โอ้โหเนี่ยจังหวะที่ลูกตามาพร้อมกับตัวตลกผมทำอะไรไม่ได้จริงๆจังหวะเนี้ย คือต้องรีบรับมือลูกตาใช่ไหม แล้วถ้าตัวตลกมันอยู่ให้ทำไงอ่ะ ถ้าเราจะรอตัวตลกไปเกิดมันไม่ไปก่อนที่ลูกตามันเก็บตูทำไงอ่ะ ทำไม่ได้จริงจังหวะนั้น เคมันมาแล้วมาแล้วฮึบ แชะ ลูกตา เอาอีห่าเอ้ยมึงเอ้ยเนี่ยแม่งมาจังหวะที่กูเผลอเนี่ยโอ้ยเร็วเร็วกูแข็งแล้วเนี่ยไอ้เวนช้าจริง
Few minutes later.
ตี 3แล้วผมนะเข้าเฟสไข่ ตอนแรกมาค่อนข้างดี มาดูเป็นยังไงโอเค ตอนแรกยังไม่มีนั่นยังไม่มีประตู ข้างบนให้เราต้องกังวล พอมันมีห้องเพิ่มเข้ามาต้องเริ่มกังวลแล้ว Exposure มาพร้อมโอเคเข้าใจได้ เราแค่ต้องจำตำแหน่งของทุกไข่ที่เราต้องดู นั่นไงแม่งมาอย่างไวเลยเค ช่องแอร์ค่อนข้างจะไวด้วย อันนี้มันอยู่ด้านขวาจำไว้อันนี้ก็ต้องระวังอย่าให้มันเข้ามาช่องแอร์มายังมันเพิ่งจะเข้าไปโอเค ไปก่อนฮึ โอเคกลับมา หายหมดยังตัวนี้ยังอยู่ช่องแอร์มาฮึบ ถ่ายนี่ นั่นก็เดี๋ยวมันจะมี exposure มาปึ๊บถ่ายต่อโอเคตรงกลางไม่มาตรงกลางมาแล้วตอนนี้โอเคถ่ายตรงกลางต่อโอเค ตรงนั้นมีไหมยังไม่มียังไม่เห็น โอเค มันมานี่ นั่นไงฮึบถ่ายนี่ แล้วก็เพิ่มอุณหภูมิเอาสักครึ่งหนึ่ง โอเคฮึบ เช็คที่ข้างบนยังมีใครมา ไปยังเนี่ยไปแล้วมั้ง ช่องแอร์แต่ไม่มา โอเค เช็คไม่มีแล้วเปิด ข้างบนไม่มาโอเคเช็ค ไข่ตรงกลางไม่รู้อยู่ไหนอยู่นั้นโอเค ช่องแอร์ไม่มาอันนี้เปิดแล้วโอเคไปได้ไอ้ไข่ดำไม่รู้มันทำอะไรได้ปล่อยแม่งแล้วกัน ขึ้นไปเช็คข้างบนหน่อยโอ้ชิป exposure มา ข้างบนมาแล้วเลเซอร์เรียบร้อย ซ้ายขวาไม่เห็นตรงกลางไม่มี ช่องแอร์ แทรไม่มาน่าจะใกล้มาแหละช่องแอร์ โอเคเดี๋ยวไปเติมก่อน คิดว่าเดี๋ยวผมอันนี้อีกทีนึงแล้วก็ช่องแอร์น่าจะมาแล้ว ใช่เหรอ ซ้ายขวาไม่เห็น เลเซอร์นี้ไปแล้วโอเคช่องแอร์ มาแล้วฮึบลอยอยู่ ตรงกลาง มีกำลังจะมาอันนี้เพิ่งโผล่งั้นไปนี่ก่อน โอเค ตรงกลางมายังมาแล้วชาย ด้านขวาข้างบนเลเซอร์ไม่เห็น exposure มาถ่ายต่อ แต่ว่ารูปกูจะหมดนะ โอเคเติมได้เดี๋ยว ไฟเป็นไงบ้าง นั่นไงดูว่าแล้วแล้วไฟไม่ไหวว่ะไฟ มันมาดักตอนนี้พอดีไฟผมหมดพอดีโอ้ยตายเพราะไฟหมดว่ะไม่ทันนั้นไม่ทันเพราะไฟอุณหภูมิแข็ง รอบนี้อุณหภูมิคุมไม่ดีคุมอย่างอื่นได้แต่ว่าคุณอุณหภูมิไม่ดี Holy shit แม่งยากศาสตร์ ผมไม่ตายก็ด้วยทางใดทางหนึ่งแม่งเอ้ย
A few inches later.
โอเคผมนะกลับมาตี 3อีกครั้ง <laughs> เวียนว่ายตายเกิดอยู่ตรงนี้จริงๆดวลไข่กันอีกรอบรู้อยู่แล้วแต่ว่าบางทีด้วยความหล่นด้วยความเยอะไงคือความเยอะแม่งกดดันผมมาก อุณหภูมิอะไรก็โหดเหลือเกิน หลบมานี่ก่อน วัดเดะนี่ไงไอ้นี่มาแล้วมาอย่างไวนะเมืองนะ section ต่อไปผมนะต้องคอยเช็ค ช่องแอร์ก็สำคัญ ซ้ายขวาก็สำคัญข้างบนก็ต้องดูดูก็ต้องไวใจไม่ด้านพอวะ <laughs> โอเคด้านขวาตรงกลางอยู่ตรงนี้ช่องแอร์ไม่มา มายัง อุณหภูมินี่ถ้าเกิดทำได้ทำเรื่อยๆเลยผมนะเพราะแม่งจะหมดอย่างไวเติมให้เต็มไว้ตลอดได้ก็จะดีโอเคครับเช็คข้างบนมีใครมาไหมยังไม่มาโอเค โอ้ exposure มาฟากเอ้ยเผลอปล่อยนานไปป่ะไม่แน่ใจข้างขวากำลังจะมาช่องแอร์มาแล้วไปนู่นปุ๊บปั๊บโอเคกลับมาดูตรงกลางมาไหมโอเคมาแล้วจะปุ๊บโอเค ด้านขวากำลังจะมาเสียงอะไร ไอ้นี่กำลังจะมาเดี๋ยวฮึบมานี่ก่อน เดี๋ยวพอออกมาตรงกลางปุ๊บเราจะถ่ายแล้วก็ขังประตูเลยคิดว่าน่าจะมานั่นเรียบร้อยนึกแล้วเชียว ตรงนี้มีอะไรไหมยังไม่มีช่องแอร์เพิ่งจะจัดการไปโอเคเรียบร้อย ตรงนั้นมันยังปิดอยู่ยังไปไม่ได้เดี๋ยวเราจะต้องไปตรงนั้นต่อ โอเคต่อมาไอ้เขา cancel นี่อันนี้มันยังเฝ้าอยู่ยังไปไม่ได้ ตอนนั้นคิดว่าน่าจะไปแล้วเลเซอร์กันยาโอเคเปิดนี้ได้ถ้าเกิดนั้นไปแล้วโอเคเราก็ไปนี้ มันบอกไปแล้วใช่ไหมมาไปแล้วแหละอุณหภูมิโอเคครับ ตรงกลางexposure exposure exposure โอเค ตรงกลางโอเค ช่องแอร์โอเค เลเซอร์เอาออกซ้ายขวาโอเคไปพักอุณหภูมิไม่เต็มโอเค ตี 4แล้วผมนะ เติมไม่เต็มเลย กลับมาช่องแอร์มายังโอเคซ้ายขวาซ้าย ตรงกลางข้างบนยังไม่เห็นช่องแอร์กำลังมาต้องระวังตรงกลางยังมีเวลาตรงนี้ไม่มา ซ้ายขวาโอเค เอาอันนี้ให้เต็มแล้วก็ดูช่องแอร์น่าจะมาแล้ว ฮึบ ช่องแอร์มาใช่ไหม โอเคกลับไปนู่นปุ๊บเช็คแต่แล้วก็เช็คดูข้างบนมันมีใครมายังไม่มาโอเคตรงกลางหาย โอเคตรงนี้มีช่องแอร์เพิ่งจะไป exposure จะมาเตรียมตัวให้พร้อม อ่ะไอ้ห่าเลยกดผิดจังหวะ โอเคเอ้ยพังดู โดนไปเยอะมาก exposure โอเคด้านซ้ายตรงกลางมายังตรงกลางไม่แน่ใจตรงกลางมันเพิ่งไป เลเซอร์รอบนี้ไม่มี โอเคตรงนั้นมาเฝ้าแล้วงั้นปล่อยไปโอเคด้านขวามาแล้วปึ๊บ นี่ก็แล้วเชียว ใช้เพื่อเช็คมันเปลืองป่าวะ เราไม่ควรจะไปกดถ่ายรูปเพื่อเช็คว่ามันมีอยู่ประตูซ้ายขวาไหมนะรู้สึกว่าเปลืองมากเลย โอ้ยเวนี่ อ่ะ พักแป๊บ ผมปิดทั้งสองได้วะนี่ปึ๊บข้างบนว่าไงข้างบนไปแล้วโอเคเปิดได้อันนี้น่าจะไปแล้วมั้งเช็คทำไมล่ะอุ้ยกูใช้ถ่ายรูปเพื่อเช็คมันเปลือง เอ้ยดิบหลบ แล้วกลับมาถ่ายปุ๊บ เขาเรียกว่า step เนียนบิต exposure จะเต็มไม่เต็มแหล่ โอเค ซ้ายขวาซ้ายขวาไม่มาตรงกลางกำลังจะมาช่องแอร์กำลังจะมาเหมือนกัน the fuck โอเคประตูเปลี่ยนไป เปิดมา นึกแล้วตรงกลางต้องมาตรงนี้ไม่มีอะไรโอเคช่องแอร์มาฮึบกลับไปนู่นโอ้ รูปมันตอนแรกนึกว่ามันเพิ่มรูปให้ไม่มันแค่สับสนเฉย วะโอเคตอนนี้มันอยู่ไหนไม่มีโอเคผมมันนี่ละ ลืมอะไรปะวะตัวลืมอะไรปะเนี่ยถ่ายรูปเหลือแค่อันเดียวหาเอ้ย คืออะไรเนี่ย โอเคประตูเลเซอร์ไม่มีตี 5มึงตี 5อีกนานไหมตัวไปเดี๋ยว exposure ปั๊บโอ้ยเคเว้ยหมดแล้วผมนะรูปตอนนี้ผมหมดแล้วทีนี้ใครมากูก็ตาย fucking shit ตี 5แล้วมึงไงเข้าบ้านเข้าบ้าน โอเคไปเติมนู่นทึบ ตอนนี้คือรูปหมดแล้วอ่ะทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะนอกจากปิดประตู คือถ้ามีตัวอะไรที่ผมต้องใช้ถ่ายรูปผมก็หมดแล้วอ่ะ Come on man โอ้กูผ่านเฉยโอเค โอ้ยรูปหมดแม่ง พิชิตจนได้ผมนะโหมด Hard Boy ต้มหนักๆรอบนี้ทางออกเป็นอะไรอะแซด จะเปลี่ยนไปไหม รอบที่แล้วหลายท่านบอกว่าเป็นเมืองที่ถูกทำลายไปแล้วรอบนี้เป็นอะไร อะไร สว่างเหลือเกิน อ๋อกลายเป็นเมืองที่สงบสุขหรือไง จากรอบที่แล้วที่กลายเป็นไม่มีอะไรเลย รอบนี้กลายเป็นเมืองที่สงบสุข เราออกมาบ้านเมืองยังปลอดภัย ถ้าดูผ่านเองคือบ้านเมืองจะไม่ถล่มใช่ไหม
I'll miss you.
ฮะ ฉันจะคิดถึงนาย แหมทำซะซึ้งเลยแหมน้ำตาจะไหลทุย <laughs> ลาก่อย ไม่แน่ใจจะมีภาค4ต่อหรือเปล่านะเองนะ แต่ว่าผมพิชิตจนได้ผมนะ ความพยายามที่ไหน ความพยายามที่นั่นก็สำเร็จจนได้นะ <laughs> โอเคจะว่าไปมันและไหน extra อะไรท่านบอกว่ามันมี extra อยู่ แล้วมันดูตรงไหนอ่ะ เอ๊ะ แต่ท่านบอกว่ามันมีดู extra ได้ มันจะดูยังไงอ่ะ ไม่เห็นมีให้ดูเลยอ่ะ เอา the fuck สงสัยผม bug หรืออะไร แต่มันไม่มีแล้วอ่ะ แต่ก็โอเคผมนะ ตอนนี้ผมก็พิชิตเกม One Night at Flumpty's 3 ไปแล้วผมนะ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมเสมอนะผมนะ ถ้าเกิดใครเล่น part ต่อไปของ fangame อะไรแบบนี้ก็กดไลค์กันเยอะผมเล่น fangame อะไรต่อก็ทิ้งกับคอมเมนต์ล่างได้ผมนะ เราพิชิตผ่านแล้วผมนะ เมื่อเราลุยไปเรื่อยต้องผ่านเว้ยโอเคสวัสดีครับ goodbye หน่อย good night พิว